เอาของแม่มาเล่นได้ไงอ่ะนี่มันสำคัญรู้ไหม แล้วการบ้านทำเสร็จยัง
แม่ช่วยสอนภาษาอังกฤษให้ผมหน่อย ผมทำไม่ได้
เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ แม่รีบ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อสำราญ เรียนน้อยอยู่ร้อยเอ็ด
พี่ที่สอนพิเศษเขามาแล้วนะลูก
เธออยากให้ลูกมี ในสิ่งที่เธอไม่เคยมี
แชมป์แบงค์
แต่บางที สิ่งที่เธอให้ก็ยังไม่ใช่เวลาที่ลูกจะเข้าใจ
แม่จะย้ายพวกลูกไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์นะ
ทำไมอ่ะ
แม่อยากให้พวกลูกอะเก่งภาษาอังกฤษ
ผมอยากอยู่กับเพื่อน ผมไม่อยากย้าย
ต้องย้าย พรุ่งนี้แม่จะพาไปถ่ายรูป เข้าใจนะ แบงค์แชมป์เดี๋ยวพอถ่ายรูปเสร็จแล้วอะรอแม่อยู่ที่ร้านนะ
ชีวิต ก็เหมือนการตอบคำถาม และบางคำถาม ก็ไม่ให้เวลาตั้งตัว แต่สำหรับคุณสำราญ เธอตอบคำถามนี้ไว้นานแล้ว
นี่มันสำคัญรู้ไหม
คำตอบของเธอคือ ความยั่งยืน แม้คุณสำราญได้เสียชีวิตไปแล้วกว่า แปด ปี สิ่งที่คุณสำราญได้สร้างไว้ ยังเป็นรายได้ให้กับครอบครัวประสานสอนตลอดมา ปัจจุบันสามีและลูกทั้งสองได้สานต่อธุรกิจกิฟฟารีน โดยมีรายได้กว่า สามแสน บาทต่อเดือน